คุณเปิดเผยคุณก็โดนว่าไม่ซื่อสัตย์คุณไม่เปิดเผยคุณก็โดนอีกว่าคุณไม่ซื่อสัตย์อีกแน่จริงทำไมไม่เปิดเผยใช่ไหมมันโดนทั้งขึ้นทั้งล่องแล้วตอนนี้เดินหน้าก็ผิดถอยหลังก็ผิดถ้าไม่สำนึกผิด มันก็ผิดทั้งหมดอ่ะ แต่ว่าคนดีก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปถ้าครั้งนี้อ้าวยังไม่เกิดความก้าวหน้าในการเปิดเผยความจริงเราก็มีมาตรการต่อไปมาตรการต่อไปเราในวันที่สิบห้านี้เราก็ไปที่นะแพทยสภาเนาะไปให้กำลังใจแพทยสภาให้ทำหน้าที่ที่ดีนะที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติถ้ายังไม่ไม่ก้าวหน้าอยู่อีกเราก็ไปที่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะก็ไปถึงนายกรัฐมนตรีเลยเพราะนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่มีหน้าที่ที่จะกำกับดูแลให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมขึ้นในสังคมประเทศชาติเราก็จะไปทวงถามที่นายกรัฐมนตรีถ้ายังไม่เรียบร้อยอยู่อีกก็เราก็อาจจะนอนข้างๆนั่นแหละทวงถามทุกวัน เราเคยนอนมาแล้ว
ก็คือจะปักหลักเลยใช่ไหม
ใช่ปักหลักได้เราปักหลักได้จะอยู่กี่วันก็ได้เพื่อให้ความยุติธรรมกลับมาสู่ประเทศไทยของเรา เราพร้อมปักหลัก
อย่างวันนี้เหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้ให้เราเข้าไปด้านในเหมือนมีการ
อันนี้ อ๋อไม่เป็นไรนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ทำไม่ได้มาเพื่อจะเข้าไปเรามาเพื่อที่จะให้นะเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่ที่ดีของตัวเองเข้าไม่เข้ามันไม่ได้สำคัญเท่ากับทำหน้าที่ที่ดีหรือไม่ใช่ไหมเรามาให้กำลังใจคนดีให้ทำหน้าที่ที่ดี
หากมันยืดเยื้อไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับกองทัพธรรมเองจะปักหลัก
ครับ
หรือว่าแนวร่วมทั้งหมดทั้งคปท กปปส นปช ด้วยหรือว่าเป็น
ก็ทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดเลย
ตอนนี้ได้คุยกันแล้วว่าถ้ามันยืดเยื้อจริงๆถ้าทำท่าว่าเอ๊ะกระบวนการยุติธรรมจะถูกแทรกแซงจะถูกทำลายไปพวกเราก็พร้อมทั้งหมดที่จะปักหลัก
แปลว่าครั้งนี้กองทัพธรรมไม่ได้มาแค่สนับสนุนอย่างเดียว แต่จะร่วมเคลื่อนไหวหลักด้วย
ใช่ใช่ร่วมเคลื่อนไหวหลักด้วยเลยถ้าความยุติธรรมไม่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
กรณีดังกล่าวเราได้มีการพูดคุยกับส่วนนั้นไหมคะหรือว่าได้มีการร่วมมือกันหรือไม่อย่างไร
คือแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มจริงๆร่วมมือกันในทีอยู่แล้วนะครับทุกกลุ่มอะรักชาติด้วยกันแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งเปิดหน้าไม่เปิดหน้าก็แล้วแต่นะทุกกลุ่มเลยตอนนี้ร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งเปิดหน้าไม่เปิดหน้านะครับแล้วก็ช่วยกันคนละด้านคนละด้านคนละด้านเสริมหนุนกันตลอดเวลาตอนนี้คนดีในประเทศไทยทุกภาคส่วนจับมือกันอย่างเต็มที่แข็งขัน
ทุกภาคส่วนจับมือกันขนาดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด คิดว่าถ้าเกิดมันยืดเยื้อไปถึงวันนั้นนะครับ มันจะจุดติดไหมฮะ
อ่าผมว่าไม่จำเป็นต้องจุดติดหรอกนะไม่จำเป็นต้องไปจุดติดว่าคนมาเยอะไม่เยอะนะผมว่าจุดติดว่ากระบวนการยุติธรรมเดินหน้าก็พอแล้ว เพราะจริงๆผมว่าลบรอบนี้คนอาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนเยอะการจราจรก็ติดขัดเปล่าๆผมว่ามันไม่มีความจำเป็นเพราะคนเยอะมาเป็นล้านๆสุดท้ายแล้วมันเป็นไงอะนะความสำเร็จไม่ได้ว่าคนมาเป็นล้านๆความสำเร็จว่ากระบวนการยุติธรรมหรือว่า สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในสังคมประเทศชาติจะคนมาเป็นล้านๆก็ได้ที่สังคมประเทศชาติได้รับประโยชน์สุขหรือคนไม่ต้องมาเป็นล้านเพราะยุคนี้มีโซเชียลด้วยมีตัวแทนมาชุดหนึ่งเพื่อไม่ให้การจราจรติดขัดผมว่าเหลือเฟือแล้วเพราะทุกวันนี้นะข้อมูลข่าวสารไปทั่วและจริงๆความเดือดร้อนเกิดขึ้นไปทั่วแม้แต่นักธุรกิจทั้งหลายที่บางที เป็นคนที่ไปฟัง คุณทักษิณพูดด้วยซ้ำจริงๆเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกหลายคนก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกเขาก็ไปโดยมารยาทอย่างนั้นเนี่ยเพราะเขาเองก็ธุรกิจพังเหมือนกันตอนนี้นักธุรกิจธุรกิจพังกันไปหมดแล้วสยองกันไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยแล้วกับวิธีการอย่างนี้ กับวิธีการที่ทำผิดแล้วไม่ต้องรับผิดเนี่ยนะไม่มีใครเห็นด้วยหรอกกับวิธีการนี้ทุกคนรู้แล้วว่าพังเห็นไหมแม้แต่ช่องสามก็ต้องปลดพนักงานออกไปถ้าธุรกิจมันไปได้ปลดทำไมใช่ไหมสื่อต่างๆก็เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวก็ต้องปลดกันทั้งนั้นแหละเพราะว่าธุรกิจมันไปไม่ได้อะใช่ไหมเศรษฐกิจไปไม่ได้ทุกภาคส่วนก็ต้องเจ๊งกันหมดอ่ะคนไทยจะยอมกันไหมนักธุรกิจต่างๆทุกภาคส่วนเขาก็ไม่ยอมให้เขาเจ๊งอ่ะตอนนี้ตอนนี้มันถึงขั้นว่ากระบวนการยุติธรรมไม่กลับมาเจ๊งอย่างเดียวเท่านั้น
สังคมบางส่วนมองว่าคู่กรณีที่จะมาเสริมทัพรอบนี้เป็นคู่กรณีหลักๆของคุณทักษิณทั้งนั้นเลย
ใช่
ชาติจะได้อะไรอะฮะ
อ่ะชาติก็ได้ความยุติธรรมไงครับ จริงๆไม่ต้องห่วงอะไรหรอกขอให้กำจัดความอยุติธรรมให้ได้กำจัดคนคดโกงคนทุจริตคอร์รัปชันให้ได้กำจัดอำนาจของคนไม่ดีให้ได้ไม่ต้องห่วงชาติก็จะได้คนดีไงชาติก็จะได้คนดีขึ้นมาบริหารคนดีก็ซื่อสัตย์ก็เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตนี่คือสิ่งที่ชาติจะได้ชาติต้องการคนดีไม่ต้องการคนชั่ว
ถ้าคนมาน้อยกลัว คนอื่นจะมองว่าจุดม็อบไม่ติดอะไรแบบนี้ไหมคะ
โอ้ยุคนี้เขารบกันเนี่ยมันไม่ใช่ต้องน้อยต้องมากยาบ้าเนี่ยห้าเม็ดเนี่ยมากันกี่คนอ่ะก็มากันเท่าที่มานั่นแหละ ก็กล้าถอยไปนะคุณพิชิตชื่นบานอ่าคุณเศรษฐาทวีสินคนก็ไม่เห็นต้องมาเยอะก็ถอยไปก็แพ้ไปนะคุณกิติรัตน์ก็ไม่เห็นต้องมาเยอะนี่ก็แพ้ไปแล้วโครงการต่างๆเนี่ยก็ไม่เห็นคนต้องมาเยอะนี่แต่ขอให้มีคนกล้าที่กล้าเปิดเผยทั้งมาและไม่มาให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือทั้งเปิดหน้าได้เปิดหน้าไม่ได้เท่านี้จบแล้วประเทศไทยเนี่ยก้าวหน้ามามากแล้วตอนนี้เราจะก้าวหน้าต่อไปตอนนี้ก้าวหน้ามามากแล้วผมไม่คิดว่าคนดีจะแพ้ ผมไม่เชื่อเพราะว่าคุณทักษิณเป็นคนใจร้อน ใจร้อนมากอยากจะได้อะไรดั่งใจเร็วๆเร็วๆถ้าไม่ได้เขาจะทุกข์มากเขาอยากได้สุขสมใจคือสุขที่ไม่มีอ่ะสุขแวบเดียวเราก็หมดไปมันไม่มีจริงอ่ะแล้วแต่ว่าไม่ได้แล้วมันทุกข์แรงอ่ะเขาอยากได้หลายเรื่องหลายเรื่องตอนเนี้ยถ้าเขาทำได้ถ้าเขามีอำนาจจริงนะอำนาจเขาเต็มก็ทำไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้อำนาจเขาไม่เต็มคาสิโนอยากได้ก็ถูกขวางแล้วใช่ไหมตอนนี้กฤษฎีกาก็บอกมันผิดอย่างนี้เป็นต้นการพนัน ผิดผิดกฎหมายจะให้ถูกกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นนะ เอ็ม โอ ยู เนี่ย สี่สี่ถ้าเขาทำได้ป่านนี้เขาทำไปแล้ว เขาทำได้เขาก็ทำไปแล้วนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองเขาทำได้เขาก็ทำไปแล้วแต่เขาทำไม่ได้สักอย่างไอ้ที่เขาอยากทำอยากทำน่ะทั้งๆที่เขาเป็นคนใจร้อนหลายเรื่องหลายราวที่เขาอยากทำนะเขาทำไม่ได้ ขาย ให้ต่างชาติเช่าแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีขายชาติเก้าสิบเก้าปีเขาก็อยากทำเขาก็ทำไม่ได้นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าพลังของคนดีในประเทศนี่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันพลังของคนชั่วนั้นน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะถ้าเขาทำได้เขาทำไปแล้วนี่คือเราประเมินความก้าวหน้าอยู่แค่ตรงนี้กับประเมินความก้าวหน้าง่ายๆคือเขาวีนไปทั่วนี่แปลว่าเขาไม่ได้ดั่งใจแปลว่าสั่งไม่ได้ ดังนั้น เขาสั่งองค์กรอิสระต่างๆไม่ได้ นี่ก็คือความก้าวหน้าแล้ว แน่นอนในทุกองค์กรมันมีทั้งคนดีคนไม่ดีแต่เรามาเติมพลังให้คนดีให้มากขึ้นมากขึ้นแล้วเติมพลังให้คนไม่ดีด้วยให้หยุดสิ่งที่ไม่ดีให้หันกลับไปทำสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นผมเห็นความก้าวหน้าว่าตอนนี้พลังความดีของประเทศไทยมากพอแล้วไม่จำเป็นจะต้องลงถนนเยอะๆมัน จราจรติดขัดเปล่าๆไม่ต้องลงเยอะหรอกแค่นี้ก็ชนะแล้วขอให้ขยันมาเท่านั้นแหละ แค่ขยันชกพอแล้วประคองสถานการณ์อย่างนี้ไปแล้วเปิดเผยความจริงไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนก็รู้แล้วมันจะได้สองอย่างหนึ่งเขาจะถูกลงโทษตามกฎหมายและกฎสังคมสองการเลือกตั้งครั้งใดครั้งใดต่อๆไปเขาพ่ายแพ้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเขาจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆคนดีจะชนะมากขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ นี่ของใครบ้างคะ
รวมพลังคนดี
อ้าว
ค่ะสาธุสาธุค่ะตอนนี้นะคะก็ได้ ประสานเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เรากำลังจะมาให้กำลังใจนะคะแล้วก็
อ้าวพร้อมไหมพร้อม
ค่ะ พร้อม
พร้อมไหม ไม่พร้อม
พร้อม
รวมพลังคนดี
พลังคนดี พลังคนดี
พลังคนดี
พลังคนดี คิดดีพูดดี เสนอดีสลายอัตตาสามัคคีหนีผาสุกเย้ ค่ะก็เรามากันจากสุพรรณบุรีนะคะณขณะนี้เนี่ยได้มีการยื่นหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์หมอเขียวนะคะก็ได้พูดคุยกับทางสื่อซึ่งทางสื่อนะคะวันนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะก็มีพี่น้องต้องบอกว่ามีพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็รวมทั้งสื่อเองเนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นข่าวดังต้องบอกไม่ใช่เป็นข่าวดังระดับประเทศนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นข่าวดังระดับโลกนะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ไปทุกหย่อมย่าแล้วนะคะการที่เรามา ทำความดีในวันนี้คือเรามาทำกิจกรรมร่วมกันรวมพลังคนดีนะคะก็เมื่อสักครู่นี้อาจารย์หมอเขียวก็ตอบชัดเจนนะคะว่าการที่มาคนเยอะหรือไม่เยอะไม่ใช่คำตอบแต่ขอให้รักษาขบวนการยุติธรรมนะคะว่าขบวนยุติธรรมต้องเข้มแข็งนะคะวันนี้นะคะเราก็มารวมวันกันอยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจนะคะก็มีทางคุณตั้มนะคะอ่าแล้วก็มีทั้งแกนนำหลายๆแกนนำนะคะค่ะ
ตรงไหนตรงนี้หรือข้างนอก
จะทำอะไรคะ
ชี้แจง
อาชี้แจงอาชี้แจงภารกิจ
ภารกิจหน่อย
เกดเกดช่วยช่วยถือไมค์
อ่าต้องเดินตาม
เราก็ไม่ได้เอาโทรโข่งมานะ
อ๋อโอ้ไม่เรามีอยู่ในรถลืมลืมเอามานั่นไหนไหมมีเอามาเดี๋ยวก่อนเซนเอามาหรือเปล่าบอกให้เอาลงมาลืมเอาลงมานั่นเอง เรามีโลโคงอยู่นะ
ด้านนอกได้ยินไหมพี่น้อง
อยู่ไหนเอามาเปล่า
ตรงนี้เลยนะ
ตีตายเลยเนี่ยสั่งแล้วสั่งอีก ไม่ลำโพงเอามาหรือเปล่า ลำโพงเอามาหรือเปล่าลำโพง แล้วทำไมไม่เอามา อ่าโอเคโอเคนี่นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ตอนนี้นะคะก็จะมี เอ่อทางคุณตั้มนะคะจะมาชี้แจงให้กับมวลชนนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราอยู่ที่โอ้ต้องบอกเลยนะคะว่าคนแน่นมากพี่น้องขาเออนะคะทุกคนต้องการทราบข้อมูลนะคะอันนี้เดี๋ยวพี่ตั้มจะชี้แจงใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะขอบคุณค่ะนี่นะคะติดเดี๋ยวช่วยถือให้ก็ได้เดี๋ยวคุณช่วยถือ ติดเป็นพวงแล้วเป็นพวง
ปิดแล้วก็ปิดให้หมด
นะคะก็เดี๋ยวเรารอนะคะตอนนี้เราอยู่ที่หน้า สำนักงานตำรวจนะคะเดี๋ยวเราก็ดู
แล้วนี่นี่
จริงๆเอา
ผ่านนี้ได้ไหมฮะ
เอาไมค์มาอยู่นะแต่ว่า บอกให้เอาลงมา
กดให้หน่อย
ลองลองดูค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจง
นี่แหละพูดพูดใส่วอลเลย
นะครับ เอ่อสิบห้า สิบห้านี้ก็ จะไปที่แพทยสภา
พูดใส่ปาก
นะครับเพื่อ แพทยสภาอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข นะครับสิบโมงครึ่งเหมือนกัน ไปสอบถามว่าทาง ตำรวจได้ส่งเอกสารไปหรือยังนะครับวันนี้คือเรามาบอกให้ผบตรได้ส่งเอกสารเวชระเบียนแล้วก็เอกสารทางการแพทย์เจ็ดแปดอย่างที่ที่แพทยสภาขอมาเนี่ย ซึ่งแพทยสภาขีดเส้นว่าภายในสิบห้ามกราต้องส่ง สิบ
เขากดมันขึ้นแล้วนี่
ห้า เราก็จะไปแพทยสภาไปสอบถามและให้กำลังใจแพทยสภาว่าได้รับเอกสารหรือยัง
สิ เขาบอกว่า ขอขอขอไมค์สีชมพูหน่อย
ถ้ายังไม่ได้รับ
กดปุ่มอะไรก็ไม่รู้
นะครับถ้ายังไม่ได้รับ อาจารย์แก้วสรร อาจารย์เจิมศักดิ์ คุณจตุพรพรหมพันธ์ทนายนกเขาพวกเราก็จะไปถามนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบในวันประชุมครม.วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ด สิบโมงเหมือนกัน นะครับ ถ้ายังไม่ได้รับอยู่ ก็ต้อง ยกระดับอาจจะนอนค้างที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ก็ได้ นะครับดังนั้นนี่
ต้องกดวอล ช่วยกดช่วยกดต้องกดวอล
ดังนั้นนี่สิบห้าไปหาแพทยสภาก่อน นะครับดูว่าผบตร ซึ่งมีอำนาจในการที่จะสั่งเอกสารเนี่ย ครั้งที่แล้วปปชขอเวชระเบียนมาโรงพยาบาลตำรวจก็ทำหนังสือมาถามผบตรผบตรก็โยนไปที่สำนักงานโยนไปที่ โรงพยาบาลตำรวจอีกเช่นเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยมันโยนกันไปโยนกันมา ทั้งที่ตัวเองมีอำนาจสูงสุดอยู่แล้ว นะครับ รอบนี้ ถ้าผบตรไม่ส่งเอกสารไป ก็ ยกระดับไปถามแพทองธารชินวัตรที่ทำเนียบพร้อมกันซึ่งไม่ใช่ไปแค่พวกเรา นะครับ ถ้าอุ๊งอิ๊งยังตอบไม่รู้เรื่องอยู่ก็ต้องหามกันทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมนะครับขอบคุณพี่น้องกองทัพธรรมที่เดินทาง มาจากสุพรรณ
บุรี
นะครับมายื่นหนังสือเพื่อผดุงความยุติธรรมไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงต้องเดินทางกลับไปสุพรรณอีก <laughs> สิบห้าก็ต้องมาใหม่ <laughs> นะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ สิบห้าเจอกันสิบห้าเจอกัน สิบห้าแพทยสภาที่นนทบุรี
อ่า
ไอ้กระทรวงสาธารณสุขเราไปเจอกันที่หน้ากระทรวงก่อน นะครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปแพทยสภาก็คือเจอกันที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขก่อนสิบโมงก็ได้นะครับ สิบโมงครึ่งถึงจะเดินทางเข้าไปในอาคารแพทยสภา นะครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับพี่น้องครับ
ขอบคุณนะคะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะถือว่าเรา พร้อม พร้อม
รวมพลังคนดี
พลังคนดี
รวมพลังคนดี
พลังคนดี
รวมพลังคนดี
พลังคนดี คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีมีผาสุขเย้ ไม่เสียเปล่านะคะที่เราเดินทางมาประมาณเกือบสามชั่วโมงจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเพื่อที่จะมาทำความดีร่วมกันนะคะแล้วในวันที่สิบห้าเราก็ยังยืนยัน จะมาร่วมนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ายังขบวนการยังรักษาความยุติธรรมไม่ได้เรา บนถนนแน่นอนน้องค่ะ เราก็ตามไปดูนะคะตอนนี้อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะก็รอเตรียมขึ้นรถกันแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเรามีภารกิจนะคะภารกิจที่เราจะเดินทางกลับจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะค่ะก็ใช้เวลาในการที่จะพูดคุยเจอกันนี่ถือว่าเป็นการรวมพลังเจริญธรรมค่ะขอบคุณนะคะให้กำลังใจกันค่ะค่ะอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจตำรวจทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่อาจารย์นะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่า บรรยากาศนะคะ ถึง บรรยากาศที่ถ้าเราได้เห็นนะคะพี่น้องต้องบอกเลยนะบนสะพานนี้ก็มีพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งและการที่เราไม่ได้มาแบบว่าเยอะมากเพราะว่าเราห่วงการจราจรบนถนนนะคะว่าไม่ให้ติดขัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งวันนี้นะคะเฉพาะกองทัพธรรมนะคะก็มาเป็นร้อยคนนะคะมาหนึ่งรถตู้แล้วก็อีกหนึ่งรถหกล้อนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ อ่า อันนี้เราเตรียมตัวกลับแล้วนะคะก็ได้เห็นถึงบรรยากาศนะคะนี่ยังไม่ได้พูดคุยกับพี่น้องท่านใดเลยนะคะแต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าถือว่าคุ้มค่านะคะที่เรามารวมมวลกันในวันนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราให้เห็นบรรยากาศจนกลับนี่แหละนะเดี๋ยวเราก็จะจะได้เขาเรียกว่าได้เห็นถึงบรรยากาศรวมๆนะคะนี่ค่ะได้เห็นนะคะว่าพี่น้องเรามากันเยอะแยะมากมายถ้า ให้เห็นจนถึงตลอดจากหัวถนนประตูสองนะคะจนถึงประตูหนึ่งเนี่ยคนเยอะพอสมควรอยู่นะคะเนี่ยค่ะอ่านี่นะคะก็ แล้วก็ดีบรรดานักข่าวระวังรถด้วยนะคะบรรดานักข่าวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะนี่นะคะต้องบอกเลยนะคะวันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นนะคะประเมินแล้วเนี่ยนะคะ ช่องต่างๆหรือสื่อมวลชนต่างๆนี้ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เข้ามาในวันนี้นะคะอ่าและแต่ละท่านต้องบอกเลยนะคะต้องเกิดว่าไม่มาเนี่ยตกข่าวแน่นอนนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้เห็นดูบรรยากาศรวมๆนะคะตรงนี้ ซึ่งก็เป็นที่จับตามองนะคะว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นพลาดกันไม่ได้นะคะก็พี่น้องก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊กหมอเขียวแฟนคลับนะคะกิจกรรมหมอเขียวหมอเขียวทีวีหรือก็ TikTok ต่างๆนะคะอ่านี่นะคะเราก็พยายามนำข่าวสารนะคะหรือว่าข้อมูลต่างๆมาให้พี่น้องได้ติดตามตลอดเวลานะคะว่า การเมืองนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าการเมืองต้องมีธรรมนะคะแล้วก็การเมืองทุกเป็นเรื่องของทุกคนนะคะที่เราจะมาทำหน้าที่พลเมืองดีนะคะทำหน้าที่ที่มาร่วมกันนะคะและถ้าเกิดว่าท่านใดสามารถที่จะไปร่วมกับพวกเราได้นะคะเราอย่าลืมนะคะเราจะมาเจอกันในวันที่สิบห้านะคะอ่าอันนี้นะคะก็เห็นบรรยากาศรวมๆ
พี่น้องกองทัพธรรมเดี๋ยวตามมานะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไฟแดงรถจอดรออยู่นะ
อ่าอันนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะที่จะเตรียมตัวกลับนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเรามีภารกิจต่อนะคะเพราะว่าเรามีจัดค่ายพระไตรปิฎกนะคะก็อาจารย์หมอเขียวนะคะแล้วก็นำทีมกับรถตู้นะคะกับรถตู้แล้วนะคะแล้วก็เราเองเราก็จะกลับเช่นเดียวกันนะคะอ้าว นี่นะคะก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเราใช้เวลาเดินทางนะคะย้ำอีกทีว่าเราใช้เวลาเดินทางจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเราออกวันนี้เราตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้วก็พอบรรยายธรรมะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มามาเจอกันนะคะที่นี่แล้วก็นั่งรถประมาณสามกว่าสามชั่วโมงนะคะต้องบอกว่าก็ ถือว่าราบรื่นพอสมควรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเดินตามไปตรงนู้นเนาะ เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะก็เตรียมตัวกลับเนี่ยค่ะเรามาทำหน้าที่นะคะหน้าที่ของประชาชนคนไทยนะคะก็มารักษาสิทธิ์รักษาเสียงนี่คือความสวยงามของประชาธิปไตยนะคะว่าประชาธิปไตยไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีสิทธิ์แค่กากบาทเลือกตั้งแล้วก็จบนะคะการที่เราจะต้องมีหน้าที่ในฐานะคนไทยเนี่ยเราจะต้องมาตรวจสอบสิ่งที่ถูกควรนะคะอันไหนที่มันไม่ถูกควรเราก็ต้องติติงกันนะคะในในฐานะของคนไทยไม่ใช่ปล่อยให้ประเทศชาติเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะแล้วก็จะสามารถจะทำลายหรือว่าจะใช้อำนาจเงินทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาช่วยกันรักษาขบวนการยุติธรรมนะคะว่าให้เกิดความให้เขาเรียกว่าพดุงพดุงความยุติธรรมนะคะให้เกิดความเข้มแข็งนะคะถ้าเกิดว่ากระบวนการยุติธรรมมั่นคงแล้วเนี่ยประเทศชาติรอดแน่นอนค่ะพี่น้องคะเพราะเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าคนที่มีอำนาจเงินเท่านั้นถึงจะทำอะไรได้วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า ธรรมะกำลังเบ่งบานใน ในช่วงเวลานี้นะคะเราก็ช่วยกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนไทยไม่ช่วยกันนะคะ บอกเลยนะคะว่าเราจะต้องเสียเขาเรียกว่าสูญเสียเอกราช โดยน้ำมือของคนไทยที่ไม่รักชาตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราขอให้พี่น้องออกมานะคะมาช่วยกันรักชาตินี่แหละการที่จะออกมานี่มันอาจจะออกมาช่องทางใดก็ได้นะคะช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะคะหรือว่าบอกต่อข้อมูลที่เป็นความจริงข่าวสารที่เป็นความจริงไปนะคะไปทุกช่องทางแบบนี้อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการช่วยชาติเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าพี่น้องบางท่านก็อาจจะมีภารกิจนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด ไม่มีภารกิจก็มาช่วยกันนี่แหละค่ะมาช่วยกันนะคะมารณรงค์นะคะเขาจะว่าเราข้างชาติยังไงก็ได้เราข้างชาติดีกว่าเราสูญเสียประเทศไทยนะคะวันนี้เนี่ยคนไทยสามัคคีกันคนไทยรักชาติคนไทยรักแผ่นดินนะคะเพราะเนี่ยเราอย่ามองเห็นกงจักรเป็นดอกบัววันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าคนทำไม่ดีก็ต้องถ้าเขาแก้ไขปรับปรุงนะคะแน่นอนคนไทยย่อมให้อภัยแต่ในเมื่อเขาได้รับโอกาสหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่เขาก็ยังบิดเบือนนะคะเพราะนี้วันนี้เรามาทวงถามความยุติธรรมนะคะความยุติธรรม ว่าความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นในประเทศนะคะ นี้นะคะก็ อาจารย์หมอเขียวพาพี่น้องกับรถตู้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ รถหกล้อนะคะ อาจารย์คะเออจะให้ช่วยเผื่อพี่น้องเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะจะให้ช่วยย้ำอีกทีว่าวันที่สิบห้าหรือว่าอะไรยังไงค่ะอาจารย์ที่เราจะต้องมา
อ่าวันที่สิบห้าเราจะไปกันที่แพทยสภานะไปให้กำลังใจแพทยสภากระทรวงสาธารณสุขนะ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจในการทำหน้าที่ที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ
ประมาณกี่โมงอะคะอาจารย์
ประมาณสิบโมงครึ่งเหมือนกัน
สิบโมงครึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่
พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆก็มาร่วมได้
ใช่มาร่วมมารวมพลังได้นะ
เราก็จะเดินทางจากสุพรรณบุรีเหมือนเดิมใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะขอบขอบคุณค่ะ
เสร็จภารกิจก็กลับ
ค่ะ
สนุกมากเลยนะคะ เรามาฝ่าแนวรบที่อาจารย์นึกถึงเพลงอาจารย์นะคะ เรามาฝ่าแนวรบ
ค่ะก็ขอบพระคุณนะคะตอนนี้นะคะก็ เป็นบรรยากาศให้เห็นนะคะว่าเราใช้เวลาเดินทางนะคะ ประมาณ สาม ชั่วโมง และเรามาเจอพี่น้องนี่แหละคือการรวมพลังกันนะคะ ถึงเราจะใช้เวลาในการยื่นหนังสือไม่นานพูดคุยกันไม่นาน แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือพลังมวลของพี่น้องประชาชนที่เข้ามารวมมวลกันนะคะ เป็นการเติมเต็มพลังดีๆ ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหนึ่งนอกจากเราจะมาช่วยกันรักษาขบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยเรายังมาให้กำลังใจตำรวจน้ำดี หรือว่าแม้กระทั่งคนดีๆเขามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับสิ่งที่มันไม่ดีต่อไปนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเราเตรียมตัวจะกลับแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามช่องทางดีๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หมอเขียวแฟนคลับกิจกรรมหมอเขียวนะคะหมอเขียวทีวีรวมทั้ง TikTok Instagram นะคะ ก็ติดตามทุกช่องได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะเจริญธรรมสมนึกดีค่ะ